บ
สบายดีไหม
สบายดีไหม <laughs> อ๋อบัดที่นี่น้องเอานี่มาฝาก เอาหยังมาฝากแน่นอ
Korean noodles.
ป๊าดมันสิบ่เผ็ดบ่นี่ เอามาให้เอื้อยบ่ป๊าดทักซุมิ
Extra spicy.
อ๋อ เคยกินบ่ล่ะนี่
เคยกิน
แซ่บบ่
แซ่บกับเผ็ด
แซ่บกับเผ็ด <laughs> มักบ่ล่ะนี่ มักหลายบ่
มักอันสีแดง but บ่อันสีดำบ่มัก
อ๋อ มักอันสีแดงแต่อันสีดำบ่มัก แต่บัดที่น้องมาให้เอื้อยป๊าดบัดนี้ พี่น้องสิบ่ปากโพงบ่บัดนี้ ขอบคุณน้องที่เอามาให้ป๊าดแม่ไตได้สามถุงน้องเอามาให้เอื้อย พี่น้องเอ้ยจะแม่นใจดีคักลาได้บุญเด้อ
สอง
อืม
สามเอา
คาราบาวมักคาราบาวบ่โอ้ย
คาราบาว
Made in Thailand โอเค
What is the color of the car?
White.
Yes. And your shirt is?
Blue.
And?
White.
Yay!
And orange too.
Oh yeah, it's orange. Like orange is like
Den heter New York City.
Orange is like a juice,
4, 5, 6.
And white is like uncle's car.
Så New York City där?
4.
Ja. Han är bra på att läsa.
Och här står det Melvin.
Vem är this då?
Green.
Here is New York too.
Ja.
Yep.
Ja. <laughs>
Undrar om inte så för New York Rangers.
Ja.
Tror jag.
Tror det.
Vad har du för färg på tröjan?
Oh.
Vad är det för färg?
Vad är det för färg, Nina?
Lila.
Lila. Lila.
Och vit.
Lila.
Vad är det här? Svart.
Orange.
Ja, orange. Och här är svart.
Lila. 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 Lila.
Ska ni gå och leka?
Ja. Mamma, ska vi äta den?
Säg Carabao.
Carabao.
Carabao. Carabao.
Jag vill också ner morbror.
ส่วนพิซซ่าแม่ไต้จะเขาเรียกว่าอย่างพี่น้อง แบ่งเนาะจ้ะแบ่งให้ลูก Det är gott.
Ja.
Kolla lite TV.
Ja.
Mm.
Vi tittar på Karla och Roa.
Åh, vad bra.
Och där.
มาเด้อพี่น้องตำบักแตงฝรั่งบอกว่าอยากกินน้ำพริกอัน น้ำพริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ยพริกป่นเอาลาบแล้วก็มีอันนี้มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันเอ้ยกินข้าวกินข้าวบัดนี้
ไปอยู่โรงแรมกินดี
จะไปอยู่ <laughs> ไม่หยังเนาะบัดนี้ <laughs> ไปอยู่โรงแรมไสบัดนี้
อยู่เมืองไทย
เราจะไปอยู่เมืองไทยบ่อ๋อถ้าเฮายามเฮาไปเที่ยวบ่หรือว่าจังได
ยามมาไปเที่ยว
อ๋อฮะเออเฮาสิไปนำกันบ่หรือว่าจังได
ไปนำกัน
ไปนำกันสิไปนำกันโอเคเอื้อยก็บ่ได้ไปเมืองไทยมาโดนแล้วเนาะน้องก็บ่ได้ไปเมืองไทยมาโดนถ้าเฮาสิไปนำกันเฮาก็ต้อง plan ต้องอันนั้นอันนี้ถ้าเฮาไปเฮาต้องไปเช่าโรงแรมอยู่เด้
เช่าโรงแรมไปกินดี
เฮาบ่มีบ้านเด้เออ
กินดีอยู่ดี
เออกินดีอยู่ดีเนาะ
กินดีอยู่ดี
กินดีอยู่ดีเอาบัดที่นี่คือสิกินน้ำพริกน้ำปลาคือน้องเนาะบัดนี้ <laughs> น้องพากินก็เลยสิไปกินบัดนี้เอ้ากินดีอยู่ดีเออแม่นไปกินอาหารไทยอาหารลาวเนาะ
กินอาหารลาว
สิบ่กินลาบซุมื้อบ่อยู่เมืองไทย
กินตำบักหุ่ง
ปาดกินตำบักหุ่ง
กินเบียร์ไทยพร้อม
กินเบียร์ไทย พี่น้องเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะฝรั่งมักเคยเห็นบ่ฝรั่งกินข้าวกับตำบักแตงคือกันกับเอื้อยเอื้อยพากินจังไดก็กินพี่น้องเบิ่งมีข้าวเจ้ามีตำบักแตงมีผัดฮอทดอกใส่อันบักพริกโอ้ยสารพัดมีลาบพร้อมพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกัน
บัดพี่น้องอันนี้เบียร์ของสวีเดนเด้อบ่แม่นเบียร์ของเมืองไทยบัดชอบกินเบียร์เมืองไทยเด้อ
เพราะว่ามื้ออื่นหยุดแม่นบ่
หยุดมื้ออื่น
เออหยุดมื้ออื่นก็กินได้ อันนี้ก็ถั่วงอกมาเด้อจ้ะพี่น้องน้องบ่กินอันนี้เดี๋ยวแม่ต่ายกินเองเอ้าแซ่บๆมาเด้อจ้ะเว้านัวคุยหัวม่วนนำกันกับอันน้องกับอันเอื้อยพี่น้องค่ะฝรั่งลาวไปนำกันเนาะ
ไปนำกัน
บ่เอาสอบอีหลีเด้
อ๋อ
ไปนำกันไปนำร้านพร้อมเออ ดีไปม่วนบัดนี้บ่ต้องแบบว่าจังซั่นจังซั่นจังซั่นจังซี่เฮาไปแบบว่าฟรีสไตล์เฮาเลยเนาะฟรีสไตล์
แม่นอยู่
แม่นเข้ากันดีดีเอื้อยกับน้อง
น้องเริ่มเฒ่าแล้ว
เริ่มเฒ่าแล้ว เริ่มเขาเฒ่าแล้วก็เริ่มเข้าใจชีวิตแม่นบ่บัดนี้
นะ
แม่นอยู่ตำบักแตงแซ่บแซ่บบัดที่นี่ยามมีอันอพาร์ตเมนต์เจ้าของบัดที่นี่ก็มากินข้าวนำเอื้อยเด้อถ้ามีเวลา
แม่นอยู่
เฮาบ่หายไปอีหยังจังซี่คือแต่กี้เนาะเฮาต้องติดต่อกันตลอดเนาะบัดนี้แล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองเนาะชีวิต
แม่นอยู่
ดีแล้วเดี๋ยวเฮาต้องไปแพลนไปเมืองไทย มีหยังแน่เนาะเบียร์เมืองไทยจำได้บ่เบียร์
ช้าง
เบียร์ช้าง
หลิว
หลิว
เราเขาสิบ่กิน
เราเขาสิบ่กินโอ้ย พี่น้องขนาดฝรั่งไปเมืองไทยมาโดดยังจำได้มีเบียร์ช้างเบียร์ลีโอ แล้วก็ แต่เราเขาสิบ่กินเบิ่งเอา จะแม่นคักจะแม่นคักเนาะบัดนี้
อันนี้ฝรั่งสวีเดนขับรถพ่วง
อืม
มักคาราบาว
มักแม่นบ่คาราบาวเคยไปคอนเสิร์ตอันคาราบาวอยู่แม่นบ่อยู่สวีเดน
เคยไป
คาราบาวเคยมาแม่นบ่
เคยไป
อืมอยู่สต็อกโฮล์ม ม่วนบ่
ม่วน
ค่าตั๋วมันแพงบ่ค่าตั๋วเนาะ
บ่
บ่แพงบ่
อันนี้ฝรั่งคาราบาว
อืม คนไทยหลายบ่
หลาย
<laughs>
บ่เห็นแฟน
บ่เห็นแฟน
บ่
อีหยังแฟนอ๋อบ่เจอผู้สาวเลยบ่ในนั้น
บ่เจอแฟนไทยเลย
บ่เจอแฟนไทยเลยอยากมีแฟนฝรั่งหรือแฟนไทยล่ะบัดนี้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ แต่ขอให้เขาเป็นคนดีแม่นบ่ฮัก
ขอให้เป็นคนดี
เออแล้วจั่งใดอีกบัดนี้
แล้วมีงานทำมีงานทำ
มีงานทำแม่นชีวิตคนเฮาอืม
แล้ว เป็นฝรั่งขับรถพ่วง
เราก็เป็นฝรั่งขับรถพ่วงหมายความว่าแบบว่าเฮาต้องช่วยกันทำมาหากินอ๋อ
มัน
น้องเขาหมายความว่าต้องช่วยกันทำมาหากินทำ ถ้าจะมีแฟนบ่แม่นแต่แบบว่ามีแต่ผู้เดียวเป็นคนหาจั่งซี้ถูกต้อง
ต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันแม่น อืม แล้วสิกล้ามีบ่อันฝรั่งอันมีสาวคนไทยกล้ามีบ่ล่ะ
ก็มีอยู่
กล้าอยู่มีอยู่อืม
Mamma, men vi sönder min micka.
Oj då, det får inte göra.
Kom och titta.
Mm. Mamma äter mat.
Mm.
บอกนำท่านผู้ชมก่อนโลดเดี๋ยวไหลมา อะไรนะ
Kolla.
อันนี้ฝรั่งลาว มากิน อาหารไทย บัดชอบกิน ส้มตำ ผัดกะเพรากินอิหยังก็ได้ ว่าแต่บ่เผ็ด บ่อยากเห็น แฟน จากเมืองไทย
Ja, kan du låta mig om morfar titta?
ที่มีอยาก แฟน คนสวีเดน แล้วเราต้องช่วยกัน Ah, nu så.
ไม่ยังเหรอ
Ja.
พากันเว้าหยังกันน้อบัดนี้เว้าหยังน้อนั่นทำผู้ส้มเว้าหยังน้อมีแฟนสวีเดนแต่เราต้องซอยกันยังเกาะ
อยากเห็นแฟนคนไทย
อ๋ออยากมีแฟนคนไทยอยู่บ่ หรือว่าจัง
อยากเอา
อืมอยู่สวีเดนหรืออยู่เมืองไทยเหรอ
ที่อยู่เมืองไทยบัดอยากมาสวีเดนบัดต้องซอยกัน
อ๋อ อ๋อถ้าน้องหมายความว่าถ้าจะมีแฟนคนไทยถามถ้าได้ แฟนคนไทยอยู่เมืองไทยถ้ายามเขาไปเที่ยวไปหยังจังซี่แม่นบ่ล่ะแล้วถ้าอยากมาสวีเดนอีหยังถ้าเขาคลิกกันแม่นบ่ล่ะ
ไม่อยู่
ถ้าเขาฮักกันฮักกันด้วยใจเด้อจ้ะบ่ได้แม่นว่าฮักกันเพื่ออยากจะมาอยู่ต่างประเทศอีหยังจังซี่แต่ถ้าฮักกันด้วยใจถ้ามันลงเอยกันอีหยังจังซี่แล้วหลังจากนั้น ต้องฮู้ว่าถ้ามาอยู่เมืองนอกก็ต้องมาซอยกันบ่แม่นคือแบบว่าจะมานั่งเกาะอยู่แค่
ไม่อยู่
ฝ่ายเดียวอีหยังจังซี่เนาะจ้ะเนาะ
ไม่อยู่
น้องเขาเว้าอธิบายให้ฟังอ๋อดีแล้วความคิดน้องพูดจั่งซั้นก็คือ ชีวิตคนเราต้องเป็นจั่งซั้นแล้วอะ น้องตามน้องบอกว่าอันอายุเราก็หลายแล้วเราต้องเรียนรู้ชีวิตมันเป็นจั่งใดจั่งใด ดีแล้ว ถูกแล้วโอ้ยเว้าแล้วอยากไปเมืองไทยเด้อบัดนี้สิไปกินนั่นลาบสิไปกินต้มโอ้ย
กิน ส้มตำ
ผมฟัง
ผัดกะเพรา
อืมผัดกะเพราอืม
บัดสิบ่กินเหล้าขาว
บ่ต้องจะมาเขา
บ่
มืดตึ๊บ
กินเบียร์ไทย
กินเบียร์ไทยเหรอเนาะ เออสิเอ้ยถามแหน่บัดนี้ถ้าสิกินเบียร์จังซี่เบียร์ไทย สิกินเบียร์ใส่น้ำแข็งบ่
บ่
บ่ <laughs> เป็นหยัง
อันนี้ ฝรั่งอีหลีบ่กินเบียร์น้ำแข็ง
ถ้าฝรั่งอีหลีบ่กินเบียร์น้ำแข็งแต่ถ้าไปเมืองไทยเมืองไทยมันร้อนเขากินแต่เบียร์ใส่น้ำแข็งได้ส่วนมาก
บัดอันนี้ฝรั่งสวีเดนบ่กินเนาะ
เบียร์ล้วนๆแม่นบ่อืม
เบียร์รส
อืม ดีอืม
อันนี้ เป็นสวีเดน original
อืม
บ่กินเบียร์น้ำแข็ง
บ่กินเบียร์น้ำแข็ง แม่น ถ้ากินเบียร์ใส่น้ำแข็งมันบ่ค่อยเมาเมาเร็วซั่นเด้แต่ฝรั่งเขามักกินแบบล้วนๆเพียวๆอะพี่น้องอืม
บ่
ว่าเว้าไปเว้ามาคือเผ็ดแท้เนาะบัดนี้ กินถั่วงอกก่อน <laughs> แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
อืม ดีใจเนาะเขาเจอกันเนาะ ล่ะ
ดีใจ
อืม
อันนี้บ่ได้เป็นฝรั่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม ไม่เป็นฝรั่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นฝรั่งเฮ็ดหยังซั่น
อันนี้ฝรั่งขับรถพ่วง
ฝรั่งขับรถพ่วงอืม
Det där är
กล้าขับรถพ่วงเมืองไทยบ่
บ่
บ่กล้า <laughs> เป็นหยัง
บ่มัก
บ่มักหรือว่าอันเขาขับเร็ว
บ่มัก
บ่มักแบบไหนถนนหรือว่าจั่งใด
บ่ เขา ขับสีบงสีแบก
เขาขับจีบงจีแบครับแบบว่าบ่ถูกตามกฎหมายแม่นบ่
แม่นอยู่
<laughs> แบบว่าเขาขับเร็วขับอิหยังจั่งซี้น่ะบ่มีอันนั้นบ่กฎมันบ่
แม่นอยู่ แม่นอยู่
อืม จะแม่นรู้เนาะ <laughs> ถ้าไปเมืองไทยอยากไปไสแหน่
ไปกรุงเทพอุดรไปกินอาหารไทย
อืมไปกรุงเทพไปอุดรไปกินอาหารไทยเอื้อยสิพาไปบัดนี้อืมอืมเอื้อยสิ
แล้วไปอยู่โรงแรม
แม่นเราไปเช่าอยู่โรงแรมเนาะ ไปเราต้องไปพร้อมกันแม่นหยังเราก็ต้องช่วยกันเนาะอืม
แล้วถ้าไปเมืองไทย ก็ ถ้ามี แฟนมาจากเมืองไทยก็ดี
มีแฟนมาจากเมืองไทยก็ดี สิบ่ไปจีบผู้สาวบ่บัดนี้
บ่
บ่ฮู้ ไปเมืองไทยมันดีแล้วนะ สวีเดนบ่มีจั่งซั้นเดะถ้าสมมุติว่าถ้าสิ ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์อิหยังจั่งซี้นะเขาปิดเป็นเวลาเปิดเป็นเวลาเดะเมืองไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็จะหาได้กินง่ายแหน่เหล้าเบียร์อิหยังซี้นะ
แม่นอยู่
แม่นบ่ฝรั่งเลยมักแม่นบ่
แม่นอยู่ อืม
อืมแต่สวีเดนบ่ได้เป็นจั่งซี้
บ่
อืมวันอาทิตย์ก็ปิด ร้านเหล้า
But อันนี้ฝรั่งลาวไป หม้องใดก็ได้อยู่เมืองไทยไปซื้อเบียร์ก็ได้
อืม แล้วเราไปกันเราเก็บเงินก่อนเนาะ
เก็บเงิน แล้วไปเมืองไทย
อืมเก็บเงิน ดีอะ น้องมี plan อยากไปเมืองไทยกับเอื้อยเอื้อยก็อยากไปเออไปเป็นกลุ่มกันเลย สี่คนเลยบัดนี้เอ้าคักบัดนี้เราม่วนกุ๊บ เออดี
บ่ได้กินอาหารสวีเดนตั้งแต่10โมงเช้า
บ่ได้กินข้าวตั้งแต่10โมงเช้า
บ่
ไปเฮ็ดหยังมา
ไป ที่ยิม
ออกกำลังกายไปยิม
ออกกำลังกาย
อืม
อยู่สวีเดน
อืม ฟิตเนสแม่นบ่เขาเรียกภาษาไทยหรือภาษา
ไม่อยู่
ฟิตเนสเขาฟิตเนส
บ่เห็นผู้สาวไทยเนาะ
โอ้ยอะไรกัน <laughs> บ่เห็นผู้สาวไทยแม่นแล้วบ่มีแล้ว เห็นแต่ผู้สาวฝรั่งบ่
เห็นแต่ผู้สาวฝรั่ง
อืม มีผู้สาวผู้สาวก็ต้องใจดีนำได้ก็ต้องเข้าใจเฮาแม่นบ่ล่ะคือเฮามีผู้บ่าวคือเอื้อยมีผู้บ่าวหยังผู้บ่าวต้องเข้าใจเฮา
แม่อยู่
เฮาต้องเข้าใจกันและกันซอยกัน มีหยังก็ต้องหยังซอยกัน เข้าใจกันบ่แม่นแค่
แล้วถ้าบ่ช่วยกันบ่มีหยัง
อืมบ่แม่นแต่ว่าสิท่าผู้นั้นผู้นี้มาซอยอีหยังจังซี่แม่นบ่ล่ะอืมความจริงก็คือความจริง Riktiga livet, inte den här fantasi. Ja.
It's not goes around and comes around.
Va?
Det är inte det du ger och sen så får du tillbaka. Alltså det
Nej.
handlar om att ge och ta.
อืมบ่แม่นให้แล้วสิมาเอาคืนคือแบบว่า การให้คือแบบว่าการให้ให้ด้วยใจแล้วให้รับก็รับด้วยใจจังซี่นะอืมอืม
บ่แม่นไปมามา
บ่แม่นกลับไปกลับมาอืมบ่แม่นแล้วเพชรให้บ้านพี่น้องจังใดยังเจอกันเนาะตายขอจบคลิปส่ำนี้เว้ากับน้อง
บ่
ให้น้องกินต่อเอื้อยกับเพชรเพชร